แม่คะแต่ว่าหนูหิวแล้วนะคะ
หิวก็ไปทำกินเองสิ ของฉันก็ซื้อมาให้ละ
เอ้า พี่
ที่รัก พี่ขอโทษ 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 พี่ไม่เคยรู้มาก่อน ว่าที่รักมาอยู่บ้านหลังนี้ ที่รักต้องลำบากขนาดนี้ พี่ผิดเองที่พี่ไม่เคยรู้เลย
อ่ะ นี่ลูกทำไมยังไม่กลับอ่ะ
แม่ นี่ใช่ไหม อาหารที่แม่ให้ลูกสะใภ้ที่ท้องแปดเดือนกินอ่ะ
ก็เขาบอกเองว่าเขาอยากกินแบบนี้
แม่ เหมยกินแบบนี้ไม่ได้ แม่ไม่รู้หรือไง
ก็ตอนฉันท้องแกฉันก็กินแบบนี้แหละ
แม่ มันไม่เหมือนกัน